เลยฟาง โอ้โหมาถึงก็ขู่เลยเหรอ เดี๋ยว อะไรครับ โอ้โห 7.8 ลิตร <laughs> โอ้โหครับ นี่คือการโชว์ กายกรรมเสือแดก <laughs> เสือเข้าเสือเข้าปากเสือนี่จบเลยนะ โอ้โหเสือ โอ้โห อะไรจะเก่งขนาดนั้น เอาโอ้โหนี่ก็พอๆกันครับนี่ก็น่าจะ6 ลิตรได้ <laughs> นั่นน่ะโอ้โห อย่ายกโอ้โหนั่นไงครับคนดูนี่แทบจะเช็ดเอาทิชชู่มาเช็ดเลือดกำเดาเลยนะครับ เอาเสือมันตายไปไม่ใช่หรอ ใครอีกเนี่ย โย่กระสุนปืนใหญ่มนุษย์ฮิโตมิ
Hitomi, focus. Don't move yet.
มีสมาธิไว้อย่าขยับนะ มีคำถามมาให้เธอสาวๆ <laughs> เอาฉันออกไปจากที่นี่ที ลุมไอ้แซก <coughs> ลุมไอ้แซกไอ้แซกโหไอ้แซกโหด น้องเลย เดี๋ยว โอ้โหไอ้แซกรัวใหญ่เลย เฮ้ยรู้สึกว่า เลยฟางนี่ ไม่ไอ้พลังโจมตีไม่ค่อยหนักนะ หมัดไม่หนัก หมัดไม่หนักเท่าไหร่แต่ก็พอถูถ่ายได้เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนใจเย็น พี่แซก แซกชไนเดอร์ใช่ป่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวเตะเตะตำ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 ไม่ตำ เฮ้ย โคตรหนักอ่ะ สายนะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นเตะตำเตะตำเตะตำเตะ อึ๊บ โอ้โหสวนเลยเหรอ ฮิโตมิมาแล้วฮิโตมิฮิโตมิโอ้ยเดี๋ยว แม่เกือบไม่รอด
Hitomi! Leifang!
นั่นน่ะ
Powering up!
โอ้โห ใส่หน้าเลยผมใส่หน้าเลยไม่ได้นะครับ มันสั่นสะเทือน ถึงไหนต่อครับเนี่ยอเมริกาใต้หลายวันต่อมา อ๋อนี่เป็นที่แซกไปหาแจนลีนะครับ ไปชวนเข้าทัวร์นาเมนต์ <laughs> น่าสงสารพี่แก โดนกระทืบทุกรอบแต่ฝีมือพี่แกก็ไม่เบานะ เท่าที่ดูมา
Hey, see that?
เฮ้ย เห็นหรือเปล่านะ
Yeah, I saw.
ใช่ ฉันเห็นแล้ว
He's done some serious training.
เขาฝึกหนักสำเร็จแล้วนะ
We've got some catching up to do.
เราต้องมาฝึกอย่างนั้นบ้างดีกว่า
Let's do it.
มาทำกันเลย โอ้มาฝึก เห็นเขาฝึกแล้วก็อยากฝึกโอ้โหเดี๋ยวน้องเลย ฮิโตมิตีนหนักว่ะ น้องเลยตีนเบา เดี๋ยวโอ้โห18หมัดเลย ใจเย็นฮิโตมิใจเย็นเย็นใจเย็นโอ้โหหินพัง คนยังอยู่ได้โอ้ my god ยิ่งกว่าฉลามบุก คนสู้ชีวิตโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวมีชาร์จพลังเลยโอ้โหตับแตก เฮ้ยมันท่าอะไรวะฮิโตมิโหดร้ายว่าฮิโตมิฮิโตมิฮิพี่ฮิโอ้โหฮิ โอ้ยฮิใจเย็นฮิ ฮิอาฮิอาฮิอา เดี๋ยวโอ้โหเอาดิไม่ให้ตั้งตัวแล้วเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห สวนกลับเราได้ไงสวนกลับได้ไงเจอเตะ เดี๋ยวลืมท่าเตะต่ำครับเตะต่ำเตะต่ำเฮ้ยใจเย็นเตะต่ำเตะต่ำเตะต่ำต่อยนี่เป็นไงแล้วเป็นไงเตะต่ำเตะต่ำ <laughs> อ๋อลำโชว์เลย
Well, I guess we have to go our separate ways now.
เอาล่ะฉันคิดว่าตอน นี้เราต้องแยกย้ายกันแล้วล่ะ
Catch you later at Dead or Alive.
แล้วมาเจอกันทีหลังที่ Dead or Alive นะ
You got it.
ได้เลย
I can't wait to see you in the ring.
ฉันรอไม่ไหวที่จะเจอเธอในเวทีแล้ว มาถึงในสังเวียนนะครับ ต่อไปใครอีกไปไหน นิวยอร์กหลายวันต่อมา ค่ายมวยเหรอ มาหาที่ฝึกเหรอ เดินไปไหนครับ <laughs> เดินกลับมาทำไม เดี๋ยวก่อน อันนะ เดี๋ยวซุ่มดูเหรอ ดูใครเอ่ย หรือว่าจะดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่เฮ้ยเดี๋ยว มั่ว อ้าว เดี๋ยว มองหาใครมองหาใครคะ
I'm looking for a training partner.
ฉันกำลังมองหาคู่ฝึกอยู่เนี่ย
I could go a couple of rounds.
อ๋อฉันเป็นคู่ให้ได้นะ
Bring it on.
มาสิ อ้าวโอ้โหเจอมิล่า โอ้โหมิล่านี่ตีนหนักมือหนักนะผมว่าแล้วเชียว น้องเลย โอ้โหกระเด็น ใจเย็นเลย โอ้โห ปิวเลย มิล่า เดี๋ยว มิล่าน้องล่า น้องล่าจ๋าน้องล่าน้องล่าน้องล่าเดี๋ยวพี่เตะต่ำ น้องโอ้โหน้องล่าใจเย็นน้องล่าใจเย็น ใจเย็นเย็นแน่นอน เย็นแน่นอนเย็นแน่นอนเย็นแน่นอน เตะโอ้โหเดี๋ยวเย็นเย็น เดี๋ยวเย็นเย็นไม่เย็นให้วะโอ้ยโอ้ยมัดเดียวมัดเดียวโอ้โหเจอสเปียร์ โอ้โหพอเหอะพอเหอะล่าทำไมโหดทำไมโหด มิล่าจะเย็นจับพึ่งกัน ขอต่อยก่อน โอ้โหโอ้โห มันเตะหรือมันก้าวขาเฉยวะ ใจเย็นเดี๋ยวเจอจระเข้ฟาดหางโอ้ยเดี๋ยวมันท่าชาร์จเหมือนจะใช้ท่าไม่ตายนะกี้ ดีนะเราไป จัดการ cancel disable ท่ามันได้ทัน1 2 1 2 18 หมัดเดี๋ยวคนละเกมโอ้โห กระเด็นขนาดนี้กระเด็นขนาดนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกหมัดเดียวอีกหมัดเดียวอันน่าตีนเดียว เอาอยู่ อ่ะ
Did he disappear to?
เขาหายไปไหนแล้วนะ นั่นไง นี่โรคจิตนะเนี่ยตามผู้ชาย <laughs> รถไฟใต้ดิน มีอะไรเหรอ นี่ไงแจนลีออกมาตามแจนลี เพื่อมาดูว่าแจนลีฝึกยังไงหรือเปล่านี่ไง <laughs> โอ้โหแม่ง ตามขนาดนี้ มันไม่เนียนเลยโอ้โหโคตรไม่มีพิรุธเลย <laughs> มีพิรุธมาก เอาเฮ้ยอย่าบอกนะ เฮ้ย โอ้ไอ้ลุง โอ้ลุงแม่งจงใจชัดๆโอ้โหไอ้ลุงบ้าคาม <laughs> ไม่เหลือไม่เหลือ นั่น โอ้โหอกผายอะไรพึง ผมขอโทษ
You really shouldn't sneak up on people.
เธอไม่ควรจะแอบ ตามคนอื่นไปนะ
You want to fight me? Then bring it.
จะสู้กับฉันเหรอเอาสิ มา อะไร มาพร้อมแล้วเฮ้ยเอาเฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอา เดี๋ยวก่อน โอ้โหกำไรไอ้แจนลี โอ้โห กำไรชีวิต นี่น่าทำเป็นเนียนโอ้โห แจนลีพ่อคุณ <laughs> ผมเป๋หลุดไอ้บลาบลอ โอ้โหจะซึ้งไปถึงไหนเนี่ยเลิกคลางกันได้แล้ว ยังไม่ได้สู้กันเลย